โอเคนะครับ สอนวิธีการรับเงิน แปดพัน บาทนะครับ จากกิจกรรมเสริมจากแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะมาสอนเทคนิคในสองการชวนเพื่อนน้อยๆนะครับ แล้วได้เงินเยอะเนาะ โอเค ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอหน้าเนาะ ถ้าเกิดใครที่สนใจที่อยากจะเข้าร่วมในสองแอปนี้นะครับ หรือว่าสนใจที่จะร่วมเล่นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ ใต้ description ที่ผมแปะ การที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์นะครับ ก็จะสามารถที่จะได้รับเงินด้วยเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมเสริม แล้วก็เป็นกิจกรรมเอ่อมาไม่ใช่มาใหม่เนาะ ก็มีตั้งแต่นานแล้วแหละนะครับ เป็นกิจกรรมเสริมนะครับ จากแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ ซึ่งมันก็มีวันหมดอายุภายในอีก หก วันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยใครได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็รีบๆไปทำเลยนะครับ เพราะว่าการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ มันเชิญค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะได้รับเงินเนี่ยค่อนข้างได้เยอะเนาะ ฟังดูอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ ผมก็ขออนุญาตอธิบายเลยนะครับ ภารกิจแรกนะครับ การเชิญเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สอง คนนะครับ ฟังไม่ผิดหรอกนะครับ เชิญ สอง คนเนี่ยก็ได้รับ สี่ร้อย บาทแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้รับมาแล้วเนาะ แล้วก็ภารกิจที่สองนะครับ ผมเหลือแค่หนึ่งคนนะครับ ก็จะได้รับอีก หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ซึ่งในนี้ก็เชิญไป หก คนนะครับ และก็สุดท้ายคือเชิญไป สิบสี่ คนนะครับ ก็จะได้รับสูงสุดก็คือ หกพัน บาท ซึ่งรวมๆแล้วถ้าเกิดเราเชิญ เอ่อทั้งหมดเนี่ยก็คือประมาณ สิบสี่ คนเนี่ย เราก็จะได้รับ แปดพัน บาทเลยนะครับ โอเค ฟังแล้วมันดูเยอะ มันดูอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็ เอ่ออาจจะดูเยอะก็จริงนะครับ แล้วก็อาจจะดูค่อนข้างที่จะง่ายเนาะ แต่การเชิญเพื่อนหรือว่าการเชิญผู้เล่นใหม่นั้นเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะยากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการชวนนะครับ ซึ่งมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ เข้าใจผิดเกี่ยวกับการชวนนะครับ แล้วก็เชิญแบบผิดๆนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะได้ user เนาะ หรือว่าไม่สามารถที่จะได้ผู้ใช้นะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะขึ้นในสองของจำนวนคนนะครับ อย่างเช่นเราเชิญมาแล้ว สอง คนเนี่ย มันไม่ขึ้นเลยสักคนเลยก็มีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องชวนต้องเชิญให้ถูกวิธีด้วยนะครับ บางคนอาจจะคิดว่ากดตรงนี้แล้วก็คัดลอกลิงก์เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับผมคิดว่ามีการอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ทางที่ดีผมอยากให้กดเชิญตรงปุ่มตรงแรกเลยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ กดไปเลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ มันก็จะพาเราเนี่ยเด้งไปสู่หน้าต่างเมนูการเชิญนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นมาแล้วเรากดออกไปก่อนนะครับ แล้วก็กดตรงปุ่มเชิญใหม่นะครับ จากนั้นก็กดคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็นำลิงก์ที่เราคัดลอกนะครับ ไปวางตาม คลิปต่างๆ หรือว่าจะวางใต้คลิปผมก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมคัดลอกในสองรหัสเชิญด้วยนะครับ รหัสเชิญตรงนี้นะครับ แต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ของผมก็จะเป็น จี ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า หก หนึ่ง นะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเพื่อนเลยก็ฝากใส่ของผมก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ของเพื่อนๆของเพื่อนๆก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมคัดลอกในสองรหัสเชิญของเราด้วยนะครับ ก็คัดลอกลิงก์คัดลอกรหัสเชิญแล้วก็ไปวางได้นะครับ ตามคลิปต่างๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ การที่บอก การที่ผมนะครับ บอกให้เชิญปุ่มตัวนี้นะครับ มันก็จะลิงก์กับทุกกิจกรรมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของการแจกทองคำการแจก iPhone การแจกไดร์เป่าผมนะครับ แล้วก็กิจกรรมพิเศษตรงนี้มันก็จะรวมไปด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการเชิญก็อย่างที่ผมบอกก็คือกดปุ่มหลักตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องมา กดปุ่มเชิญตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเชิญตรงนี้ มันก็จะไม่ได้ในสองตรงแต้มตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องเชิญให้ถูกวิธีด้วยนะครับ ส่วนลิงก์เราคัดลอกไปแล้ว ยู อาร์ แอล นะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่ว่าเราจะใช้ลิงก์เดิมหรือว่าจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งกิจกรรมพิเศษตรงนี้นะครับ ไม่ได้มีมาตลอดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันมีวันหมดอายุ แล้วก็มันมีขึ้นมาใหม่ มันมีวันหมดอายุ เพราะนั้นเนี่ยใครที่ดูอยู่ก็รีบๆไปเชิญเลยนะครับ เพราะว่ามันเชิญเพื่อนค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ได้เงินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โอเค ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ทำแต้มอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านแต้มนะครับ หรือว่าตีเป็นเงินเนี่ยก็จะประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ขออนุญาตมาถอนให้กับเพื่อนๆที่ดูคลิปวันนี้ คลิปนี้กันเลยนะครับ ว่ามันยังสามารถที่จะได้รับเงินอยู่หรือเปล่า หากเราได้จากการชวนเพื่อนมาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะถอนยังไงนะครับ ก็กดตรงถอนเงินได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกบัญชีนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมเลือกมาแล้วนะครับ ก็เป็นการถอนจำนวนเงินก็คือทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็น สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ จะเป็นการเบิกถอนไปที่ True Money Wallet นะครับ หรือว่าเราจะเพิ่มในสองธนาคารนะครับ หรือว่าพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ มีพร้อมเพย์การโอนผ่านธนาคารเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มได้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะถอนเข้า True Money Wallet เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าการถอนเข้า True Money Wallet นั้นนะครับ จะใช้ระยะเวลาภายใน ไม่กี่นาทีนะครับ หรือว่าอาจจะ สามถึงห้า นาทีเนาะ ซึ่งมันเร็วมากนะครับ ถ้าเทียบกับพวกธนาคารเนาะ ธนาคารก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ แล้วก็พร้อมเพย์เนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม วันทำการนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถอนเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับ ก็คือจำนวนเงิน สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ จำนวนเงินตรงนี้นะครับ ผมใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ ในส่วนของการได้รับมาเนาะ โอเค ผมขออนุญาตกดถอนเลยนะครับ มันก็จะขึ้นให้เรานะครับ ยืนยันการถอนนะครับ ก็โอนไปยังเบอร์ที่เราผูกไว้นะครับ ก็จำนวนเงินที่เราจะถอน แล้วก็เขาเขียนกำกับบอกนะครับ ว่าการที่เรากรอกข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเนี่ย จะทำให้ธุรกรรมนะครับ ถูกปฏิเสธ เพราะนั้นเนี่ยทางแอปจะไม่มีการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบในสองเบอร์ True Money Wallet ที่เราได้ทำการกรอกไปนะครับ ว่ามันถูกต้องหรือเปล่า หลังจากที่เราเช็คเสร็จนะครับ ก็กดยืนยันว่าทำการถอนได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็คุณควรจะได้รับเงินนะครับ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตรงมี เรามีเลข ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบที่ True Money Wallet ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเข้าค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ แล้วก็เร็วมากๆเลยเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ กลับสู่หน้าหลักได้เลยนะครับ ตรงยอดแต้มของเรานะครับ ก็จะหายไปนะครับ แต่ถามว่า หนึ่งพัน กว่าแต้มเนี่ยทำไมไม่หายไปกับเขานะครับ ตรงแต้มตรงนี้นะครับ ผมก็จะได้รับมาจากการดูวิดีโอเนาะ ใครไม่มีเพื่อนเลยนะครับ ก็แนะนำให้ทำการดูฟังก์ชันในส่วนของการดูวิดีโอนะครับ อาจจะได้แต้มมาให้อย่างน้อยเนาะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะเล่นได้โดยที่ไม่ต้องชวนเพื่อนนะครับ แต่ว่ามันได้ค่อนข้างอย่างน้อยเนาะ ก็เลื่อนลงมาสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับ แล้วก็กดรับชมตรงนี้นะครับ การที่เรากดรับชมไปแล้วนะครับ มันก็จะมีเหรียญให้เราเนี่ยทำการดูนะครับ ดูครบเราก็ได้รับเงิน ดูครบเราก็ได้รับเหรียญนะครับ แล้วก็นำเหรียญที่เราได้รับเนี่ยมาแลกเป็นเงินอีกทีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ ใครที่ไม่มีเพื่อนเลยก็มาดูฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่ากิจกรรมตรงนี้นะครับ อาจจะมีการขยายในสองระยะเวลาไปค่อนข้างได้เยอะนะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกนะครับว่า กิจกรรมพวกเสริมตรงนี้นะครับ มันจะหมดไหม ตรงนี้มันหมดแน่นอนนะครับ แต่ว่ากิจกรรมหลักในของการชวนเพื่อนเนี่ยอาจจะมีอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเขาจะ ไปเน้นในสองการชวนเพื่อนมาแล้วเนี่ย เพื่อนต้องเล่นครบ สิบสี่ วันด้วยนะครับ ก็ต้องมีข้อกำหนดเงื่อนไขอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากได้เงินเยอะก็ให้เพื่อนที่ เขาดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราเนี่ยทำภารกิจก็คือครบ สิบสี่ วัน ก็คือเข้ามาเช็คอินเช็คอินนะครับ หรือว่าเข้ามา log in log out นะครับ เข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยภายใน สิบสี่ วันนะครับ แล้วก็ได้รับเงินจำนวนเต็มเลยนะครับ ก็คือเชิญเพื่อน ห้า คนเนี่ย ถ้าเกิด ห้า คนนั้นเนี่ยเล่นครบ สี่ วัน เออไม่ใช่ สี่ วันเนี่ย ถ้าเกิด ห้า คนนั้นนะครับ เล่นครบ สิบสี่ วันนะครับ เราก็ได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับ คือมันเยอะมากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีเพื่อนนะครับ ก็บอกเพื่อนได้ ใครที่มี โทรศัพท์พ่อแม่หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่ก็ ยอมรับไม่ใช่ยอมรับเนี่ยต้องยอมรับในสอง ข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขของเขาด้วยนะครับ ข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขของเขานะครับ ก็ต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ที่จะเข้ามาเล่นแอปนี้ หรือว่ามี ข้อกำหนดหรือว่ามีเงื่อนไขในสองการยอมรับด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถามว่าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยเล่นได้ไหมนะครับ ซึ่งผมคิดว่า ก็อย่างที่แอปเขาบอกเลยนะครับ ต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้เนาะ เพราะนั้นเนี่ยก็ทางให้ดีอย่าไปฝ่าฝืนแอปนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในของ กิจกรรมชวนเพื่อน ห้า คนนะครับ ได้รับสูงสุดก็คือ เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับใครที่อายุไม่ถึงนะครับสามารถเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้นะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกก็ลองไปอ่านข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขให้ชัดเจนนะครับเพราะว่า อย่างที่เขาวงเล็บไว้นะครับก็ถ้าเกิดไม่ถึงเนี่ยก็สามารถเล่นได้แต่ว่าก็ต้องยอมรับแล้วก็ ตกลงไปเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ลองไปอ่านดูได้นะครับซึ่งผมก็คร่าวๆมาประมาณนี้เนาะโอเคก็จะประมาณนี้ใครที่มีลิงก์หรือว่ามีโค้ดของตัวเองนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ใครอยากจะแลกเปลี่ยนกันหรือว่าใครที่แบบยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้มาก่อนเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็ ลองให้เขานะครับลองกดมากดกลับอะไรประมาณนี้นะซึ่งการแลกเปลี่ยนตรงนี้ก็ไม่ถือว่าผิดกฎเนาะแต่ว่าการที่ไปแจกจ่ายตามเว็บไซต์อะไรต่างๆเนี่ยก็มี ความผิดไปด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังด้วยเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเกิดใครที่ดูอยู่ก็รีบๆไปทำเลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมตรงนี้นะครับมันได้ค่อนข้างได้เยอะแล้วก็แจกเยอะแจกเยอะแจกจริงนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าใครมีคำถามไหนนะครับก็ถามได้ใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์เลยนะครับ